อี พี ที่เจ็ดสิบสาม รีวายเอ็กเคอร์กับการผจญภัยในโลกวันพีซภารกิจกอบกู้กำแพงมาเรีย เรื่องราวจะเป็นยังไง ติดตามรับชมกันได้เลย ข้ามีนามว่ารีวายเอ็กเคอร์แมนแต่ก่อนอื่นขอใส่ดาบก่อน นี่แหละ อุปกรณ์ของทีมสำรวจพร้อม ดาบคู่กับเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติ ภารกิจตรวจหาไททัน สแกนแล้ว ณที่แห่งนี้ไม่มีไททันซักกระตัว กำลังมุ่งหน้ากลับเข้าเขตกำแพง อย่ามายิงกูสิ อุตส่าห์มาเดินดูเฉยๆ และนี่คือโฉมหน้าของชายที่ชื่อว่ารีวาย หน้าตาเหมือนคนไปนอนนะ ช่วยฉันลงดันหน่อยสิ ดันอะไรล่ะ โอเคโชว์ขนาดนี้ ดูแล้วแหละว่าดันสายฟ้าแหม่ ถึงขนาดต้องโชว์กันเลยทีเดียว ตายสิแต่ขอรี stat แป๊บหนึ่งนะ มาแล้ว อ้าว หายไปไหนอ่ะ ช่างหัวมัน เอาเป็นว่าภารกิจของเราในวันนี้ก็คือการกวาดล้างไททันให้พ้นจากกำแพงมาเรีย และตอนนี้เราอยู่บนกำแพงมาเรียเป็นที่เรียบร้อย ต้องปกป้องพื้นที่แห่งนี้ให้ได้ อย่าให้ไททันลุกล้ำเข้าไปในหมู่บ้าน เจอแล้วสองตัวอยู่ที่เกาะร้อนเกาะเย็น ถึงเวลาที่หน่วยสำรวจจะได้เฉิดฉาย ชาร์จ อ้าว จบกันอุตส่าห์มาหล่อๆว่าแต่ไอพายุของ skill รอนี่มันค้างเหรอวะ เดี๋ยวนะ มีคนห้าวครับ ถอยออกมาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลาวาซะด้วย ลาวาต้องเจอกับรีวาย โหนไป เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติ ยิงไปไม่โดน ตาม อือหือ เต็มตีนพุ่งเข้าไปไม่โดนอีก ชาร์จ จัดไปหนึ่งหมัดหน้าสั่นเลยทีเดียว ลาวาก็ลาวาครับ คู่ต่อสู้ของผมมีแต่ไททันคนเดียวเท่านั้น ชาร์จรอไปเลย อยู่ไหน แน่จริงก็เดินเข้ามา เร่ง ยิงได้ ถ้าเป็นไททันโดนฟันท้ายทอยตายห่าแล้วเนี่ย ปิดฉากได้ ตึมเรียบร้อยรีวายเอ็กเคอร์แมนสู้กับคนก็เก่งนะครับ เจอไททันอีกหนึ่งตัว ไม่ใช่หนึ่งตัวสองตัวตั้งหากไล่ลามันเข้าไป ฟันท้ายทอยมัน เฉือนคอ ทำไมตีเบาจังวะ เฮ้ย วันนี้แหละ ไททันจะต้องสูญสิ้น ชาวเผ่าเอลเดียจะต้องจงเจริญ ไล่ลามันเข้าไป มันหนีเข้าไปในที่เกิดของรอแล้ว หนีกันเหรอ ตามมาฆ่าดิครับโอ้โหแล้วอยู่กันเยอะซะด้วย ฆ่ามันให้หมด อย่าเหลือรอดไททันเรียบร้อยแต่เดี๋ยวนะ เช็คดูดีๆแล้วไททันหมดเลยนี่หว่า ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวสองตัวอีกตัวที่ตายก็สามตัวพอดีขอลงด้วยแล้วกันนะ และตอนนี้รีวายก็ทำข้อตกลงร่วมกันกับไททันทั้งสามตัวในการจัดการรอก่อน แต่ไททันสามตัวนี้มันไม่ให้เราตีเลยแม่งลุมเซิงรอยับ ส่วนเราทำอะไรไม่ได้ตีไม่โดน จากนั้นก็โดนหนึ่งดอกอือหือก็ยังชั่วรออยู่ไหนวะ แน่จริงก็ออกมานี่ไงโอ้โหโผล่มาขนาดนี้ก็จัดให้เลยดิครับคอมโบดาบเรียบร้อย นี่สินะพลังของไททัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วแบกดันละด้วยละกันเอา fragment ซะหน่อยวะ ว่าแต่ไอ้กดปุ่มสีนี้ที่โลกสองมันสีอะไรบ้างวะเราก็ไม่ได้มาลงดันที่โลกสองนานแล้วนะ ลืมหมดแล้วว่ากดสีอะไร โอ้นี่มันคอมเมนต์จากสวรรค์ เอาล่ะถึงคราวที่รีวายจะได้เฉิดฉายในรังของไททันละ มา ขอบคุณที่รอนะไอ้พวกไททันมีน้ำใจทั้งหลาย เอาล่ะมาถึงเกาะสุดท้ายของดันไททันนะครับเราก็จะมาเจอกับ ซีกไททันสัตว์ป่าที่ skill ขว้างของมันอันตรายมาก แต่ก่อนอื่นต้องกำจัดไททันโง่ๆไอ้พวกนี้ก่อนลูกกระจอกไททันทั้งหลาย ซีกมันโผล่มาแล้วโฟกัสที่ท้ายทอยของมัน เฉือนเข้าไป ถอยออกมา เปลี่ยนใบดาบก่อนเฉือนเข้าไปทีต่อยหน้ามันไป สิ่งที่เราต้องระวังก็คือ skill ขว้างก้อนหินของไอ้ซีก skill นี้แหละ ขว้างกระจายหน้าสั่นเลยทีเดียวเครื่องเคลื่อนย้ายออกมาก่อน เข้าไปไหม ไอ้ซีกมันขว้างอีกแล้วโอ้โหเท่าไหร่วะเนี่ยสี่พันจะตายห่าแล้วนะซีกเรียบร้อย จบภารกิจซีกก่อนจะไปล่าไททันต่อขอแวะมาตีโรงงานแป๊บหนึ่งไหนๆโรงงานมันก็ระเบิดพอดีแล้วเราก็ทำ damage เยอะสุดซะด้วยและผลที่ได้ก็คือ ฟีนิกซ์ซะด้วย ว้าว แต่ปัญหาคือมันซ้ำนี่สิ ก็เลยเอาไป trade กับผลเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติแทน สวัสดีไอ้หนุ่มเป๊ปซี่ผู้มีเลเวลห้าเองเหรอปะโอเคภาษาอาหรับแบบนี้ก็จบกัน ถ้าใครฆ่าฉันได้คนแรกเอาผลถาวรไปเลยมัวรออะไรอยู่ล่ะครับรีไวรีบไปให้ไวเลยขอใส่ผ้าคลุมก่อน มันอยู่ไหน ไอ้หมอนั่นมันอยู่ไหนเจอแล้วอยู่เกาะลิงนั่นเอง เคลื่อนย้ายไปเลยนี่ไง โอ้ควงสว่าน เพื่อผลฟรีท่องไว้ เพื่อผลฟรีไม่รู้จะได้จริงหรือเปล่านะไล่ล่ามัน แต่เดี๋ยวถอยแป๊บถอยแป๊บ มาแอบแอบในพุ่มไม้แล้วก็ง้างหมัดรอ เข้ามามันจะเห็นเราเปล่าวะว่าเราง้างหมัดอยู่ ไม่เห็นหรอกมั้งมาไม่โดนต่อยขึ้นฟ้าทำไมเนี่ย โอ้ย พุ่งเข้าไปไม่โดนอีกง้างเต็มหน้าลิงเลยกูโอ้ปวดหัว อย่าไปยอมแพ้นะรีวาย เราต้องคว้ามันมาให้ได้ไอหมอนี่มันเริ่มหนีไปแล้วแต่เราไม่ไหวจะตายแล้วต้องเปิดเผา ผลต้องมาก่อนโอ้ ยของจริงคือหลังจากนี้นะครับ ยิงโดนได้ไงวะ ฟัน เรียบร้อยสวยงามครับผมเหมาะสมครับท่านไหนผลทาวรของฉันล่ะมาให้ฉันฆ่าอีกหนึ่งครั้งแล้วแกก็รับรางวัลของแกไป วอดไอหมอนี่มันเหลี่ยมแล้วเนี่ย แล้วมันก็ออกเซิร์ฟไปแล้ว ชัดเลย เหลี่ยมจัดเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกันช่างมันมาสุ่มผลดีกว่า เอาผลไปแจกคนเลเวลห้าแล้วกัน ผลน้ำแข็งซะด้วยว่ะ ไอคนเลเวลห้าจะอยู่เซิร์ฟไหมสวัสดี นายอยากเข้าหน่วยสำรวจหรือเปล่า คุยนี่นายรู้จักรีวายหรือเปล่าเฮดีส แปดอีจีสกายอักฟาเกเจสอักเนสเกเจซับบะเซอีฮายสเกลากาเซียลาโอกาโกคุยเฮียอะไรวะเสียเวลาชิบหายแม่งเอ่ยแล้วก็ไม่ได้คุยกับมันตั้งนาน นายอยากได้ผลน้ำแข็งหรือเปล่า ตามฉันมาสิ เดี๋ยวจะให้ผลนายเอง สิ่งที่นายต้องทำก็คือแค่เอาชนะบาร์กี้ให้ได้อ้าวไม่สู้แล้วเหรอ กลับมาก่อน เฮ้ย อ๋อที่แท้เขาไปรับ quest นั่นเองเรานี่นี่ประเมินคน แม่เขาพร้อมที่จะสู้แล้วจัดการมันเลยไอ้หนุ่มหัวทอง ตีกันไป ควงสว่านไทปากี้เรียบร้อยทำได้เยี่ยมมาก เอาผลน้ำแข็งไปเลยแต่เดี๋ยวไอ้นี่มันจะขโมยหรือเปล่า เราต้องจัดการคู่ต่อสู้ไปก่อนเรียบร้อยนี่แหละผลเป็นของนายแล้วเอาไป กินมันซะมันดีกว่าผลสปินที่นายใช้อยู่แน่ๆเยี่ยมมากขอให้โชคดีกับการฟาร์มละไอ้หนุ่มหัวทอง ไปก่อนละ พอหนุ่มนายเห็นไททันบ้างหรือเปล่าโอ้โหไททันไม่เห็นเห็นแต่โมจิเต็มตาเลย แม่งมาจัดชุดใหญ่เลย ตูมตามน่าจะตายหาเรียบร้อยเรียบร้อย อย่างงี้มันก็ต้องล้างแค้นที่วะ จะปล่อยให้เขาฆ่าเราฟรีๆได้ยังไงโมจิ ไล่ล่ามันเข้าไปมันเป็นเผ่าชาร์กแมนซะด้วยถือว่าแม่งว่ายน้ำไม่หยุดลอกลงทะเลอย่างเดียว โอ้โหหนีมาก่อนล่อนหนีออกมา ไม่ไหว แม่งจะล่อลงน้ำอย่างเดียวขึ้นบกก่อนขึ้นบกขึ้นบก สู้บนบกถือว่า สู้บนน้ำเราก็แพ้ดิ มาย้ายเกาะก็ได้ จ้วงมันเข้าไป ตามด้วยหมัด โดนกันติเหมือนกันใครจะตายก่อนกันเหลือพันสอง หนีออกมาอ้าวมันหนีเราแล้วมันหนีเราแล้ว เครื่องล่อนตามไปให้ทันแล้วก็ง้างดาบจ้วงคาทะเล ปลาฉลามก็ตายในน้ำได้ ถึงเวลาแล้วที่เราต้องมากลับมาไล่ล่าไททันเหมือนเดิมไททันมันแอบสิงอยู่ในโรงงานแห่งนี้ซึ่งโรงงานก็ไม่ได้เปิดให้ตีเอาผลและแม่งจะเข้ามาดีโรงงานทำไมวะ ที่กบดานของเราไททันเงินเหรอจัดให้เลยถึงก็ต้องเปิดพลังกันเลยทีเดียว จ้วงมันเข้าไป ไททันวิปริต เรียบร้อยสวยงามครับจาน และที่กำแพงมาเรียแห่งนี้มีไททันที่มีค่าหัวทั้งหมดสิบล้านอยู่ด้วย นี่ไงเจอแล้วไอ้โมจิ ล่อมันออกมา แกล้งเดินออกมานอกหมู่บ้าน ทำการล่อไททันออกมา ไททันมันมาแล้ว เคาน์เตอร์มันไป combo ไปหนึ่งชุด อือหือหน้าสั่นกันเลยทีเดียวไททันดีนะคอไม่ขาด หัวลบมา ดีนะมีเครื่องล่อน ยังดูเชิงไปหน่อยรีไว ศักดิ์ศรีต้องมี นักฆ่าไททันอยู่แล้ว เตะลมไป เรียบร้อยไหมช็อตนี้ ตัดท้ายทอยคอแตกกันเลยทีเดียว สู้ต่อไล่ล่ามันไปไอ้พวกไททันพวกนี้มันต้องโดนเรา จะตายแล้ว อย่า เดี๋ยวมังกรมึง มาลาช็อตไททันกูแค่นี้ต้องชำระ เปลี่ยนเป้าหมายไปจัดการมังกรแทนและจากรีวายกลายเป็นริวมะ มา มันต้องเอามันให้ได้ อือหือคอมโบใหญ่อยู่นะเนี่ยหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหน้าสั่นกันเลยทีเดียว เดี๋ยวนะเหมือนกับว่ามันมีคนจ้องที่จะเอามังกรเหมือนกันว่ะ เอาอีกแล้วเหรอ เรามังกรต้องเป็นของเรา อยู่ไหนตั้งไปเรียบร้อยริวมาเอ็กเคอร์แมน ยังมีไททันหลงเหลืออยู่ในกำแพงมาเรียแห่งนี้ ซึ่งหน่วยสำรวจต้องไม่ยอม เล็งท้ายทอยของมัน เฉือน ยังไม่ตายเหรอวะ มันบินหนีไปแล้วไททันนี้อะไรบินได้วะ ตาย และไททันตัวสุดท้าย มันพยายามจะข้ามกำแพงมาเรียไป เราต้องเก็บกวาดให้สิ้นเพื่อภารกิจกอบกู้กำแพงสำเร็จลุล่วง เออร์วินบอกทำได้เยี่ยมมาก แต่ลืมไปเออร์วินมันตายไปแล้วนี่หว่า